โอ้700ล้านเยน200ล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ อย่างนี้เลยนะ
นี่พี่
เริ่มอย่างนี้เลยนะ
มาซื้ออะไรครับวันนี้
วันนี้เหรอ เมื่อก่อนนะมาบ่อยนะเพราะว่าสปอนเซอร์ แต่ตอนนี้ก็มาบ่อยเรามาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
มาซื้ออะไรพี่วันนี้
ไม่ซื้อ
อ้าว
ใช่
มาทำไมที่นี่ครับ
นี่เหรอตรงนั้นแหละ เขียนว่าทาคาราคุจิ
อะไรพี่
ทาคาราคุจิก็คือหวย
อ๋อ
นี่
มาซื้อหวยครับ
ไม่ได้ซื้อผมไม่ซื้อ พี่ที่เร็วจำได้ไหม
ปีที่แล้ว
คุณทาครอนเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วแล้วก็ตระกูลซานโนบ้านผมนะมี คริสต์มาสปาร์ตี้
อ๋อที่พี่
แล้วก็เราแลกของ1,000
ที่ผมจำได้ของพี่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> คือบ้านผมนะสิ้นปีก็จะมีคริสต์มาสปาร์ตี้แล้วก็1,000 เยนมั้ง
1,500 เยน
1,500 เยนอ่ะใช่1,500 เยนคนละ1,500 เยนนะแลกของแลกเปลี่ยนของฝากเหมือนกับสิ้นปี Happy Christmas ประมาณนี้นะแล้วก็คุณน่ะได้ของของผมก็คืออะไรครับ
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่1,500 เยน
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ยังไม่ได้ตรวจใช่ไหมผมก็นึกถึงว่าเอ๊ยยังไม่ได้ตรวจนะถ้าได้10 ล้านอ่ะ
อ๋อ
ก็จะได้ enjoy ด้วยกัน
พี่เลยจะถ่ายเป็นคอนเทนต์ว่างั้น
<laughs>
โอเค
เอามายังมีกระเป๋าตังค์
พี่ไม่มั่นใจขอตรวจก่อน
โอ้เหรอขอตรวจก่อน
คือก่อนจะตรวจหวยก็ไปดูหวยกันว่ามีเปล่า
จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> โอ้พี่น่าจะบอกผมก่อน
ใช่เหรอนะ
เดี๋ยวผมลองเช็คดูครับ
เช็คดูก่อนเช็คดูก่อน ไม่ซื้อไม่ซื้อ ฝากให้ครับวันนี้ ก็คือ โทมัสอันนี้สับไรฮิการุนะ ฮิการุเดี๋ยว4:30ผมไปรับแล้วก็สับไรฮิการุเลย พอได้ละ
เจอแล้วเอง
ใช่ไหม อันนี้เหรอ โอ้โหมันเดือดเก่ามากเลยนะ มันต้นตรวจแล้วเขามีกำหนดนะเอจี300 เยนนะ H นี่3 4 5 1,500 ทาการาคุจิหวย862รอบแล้วนะครับพร้อมใช้เงินเนี่ยตั้งแต่ปีนี้2021นะมกราวันที่8มกราจนถึงปีหน้า ก็คือ2022นะวันที่7มกรายังทันอยู่
ถูกเปล่า พี่
ถ้าถูกเยอะๆนะ
ถ้าถูกได้เท่าไหร่มากสุดทางรางวัลที่หนึ่ง
โอ้700ล้านเยน200ล้าน
โอ้200 ล้านบาทเหรอ
ใช่200 ล้านบาทอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ อีกอันหนึ่งก็คือซื้อมาจากเกาะซาโดะหรือเปล่า ที่คิว
ไม่ใช่ซาโดะดิ
ชื่ออะไรอะใช่
เกาะหวยไงทาคาชิมะ
เกาะหอยทาคาชิมะ
นั่นแหละแต่มีโอกาสนะเพราะว่าผมอ่ะโชคดีตั้งแต่เด็กนะคุณผู้ชม
ว่า ผมว่าไม่น่าจะถูก
ผมซื้ออันนี้ผมซื้อแล้วเวลามีหวยเล็กๆน้อยๆของญี่ปุ่นนะมันได้ อะไรนะแถมไอติมเต็มหนึ่ง หรือว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆน้อยๆอ่ะ แม่นะให้ผมจับแล้วก็ได้ทุกครั้งเลย100 เยน100 เยน โอเคลองดู ถ้าไม่ได้ก็ยังไงอ่ะ <laughs> จบเลย วันนี้ผมดีใจมากอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ใส่กางเกง ที่ผมเคยซื้อในโอกายามาได้ยังใส่ได้อยู่ <laughs> กางเกงอะไรนะญี่ปุ่นบลูอ่ะที่โอกายามาโมโฮทาโร่ ยังซื้อได้ยังใส่ได้อยู่ ดีใจเพราะว่า เลี้ยงลูกเต็มที่ <laughs> น้ำหนักลดลง อะไรนะ
ลองดูครับ
เนมัตจัมโบจัมโบคือลอตเตอรี่ใหญ่สุดในญี่ปุ่นนะของสิ้นปี นี่ไง เอ๊ะ
นี่คืออะไร
3,300 เยน
ได้ จริงเหรอ
はい。こちらをね、お返しますね。
はい。
上下に画面に出てますので、ご確認くださいませ。300 円ですね。はい、どうぞお確かめくださいませ。
はい。はい。3300円。
はい。
ありがとうございます。すげえ。はいはい。
เป็นไงพี่ได้เหรอ
ผมงงไง
สรุปคืออะไรที่นี้
สรุปเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นว่าตัดใจเดี๋ยวเรารถชนรถชนรถชนเฮ้ย3,300ของคืนหน้าเนี่ย
ถูกเหรอพี่
ถูกこれไม่ได้ที่ちょっと待ってระวังระวังรถระวังรถ本当にซื้อ5ใบแค่5ใบถูกจริงๆすげえสุดยอดこれすごいよ本当に5ใบเนี่ย1ใบคุณถูก
ครับโอ้
ก็คือ
ถูกหนึ่งใบ
ถูกหนึ่งใบ3,300เยน ก็คือ2เท่ากว่า โอเคนะ
สุดยอด
ทำไมผมไม่ซื้อ10,000 เยน2เท่าก็20,000กว่า
ก็ตั้งงบไป1,500ไงพี่
ใช่อ่ะนะเดี๋ยวสิ้นปีนี้แหละก็ดู <laughs> ก็อันนี้年末ジャンボนะ ผมอะปกติไม่ค่อยซื้อแหละแต่ก็ไม่ได้ถูกง่ายๆนะก็ได้แล้วแล้วก็ เข้าใจดีนะเขาบอกว่า เรือที่อันนี้ไม่ถูกอะนะ4ใบอะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลไม่ใช่เงินนะรางวัลคงฝากให้ วันที่2เดือน9อะครับ
อ๋อลุ้นรอบสอง
ลงรอบ2ก็คุณเก็บไว้
สุดยอด
เฮ้ยได้คอนเทนต์อีก อันนี้ 3,300 เยนนี่คือว่า คุณได้แล้วถือว่าอันนี้ของคุณนั่นแหละ ใช่ครับ ผมอยากรู้ครับอันนี้ของคุณนั่นแหละผมแค่เร่งให้แล้วเพื่อให้คุณผู้ชมดู นะ แล้วยังไงดี
พี่
3,300 คืออันนี้ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดผมเลยคือของคุณเลยคุณตากล้อง ซื้ออะไรดี
ผมว่าพี่ ผมเลี้ยงข้าวพี่แล้วกัน
โอ้โห
ข้าวหน้าปลาไหลไหม
จริงเหรอ
<laughs> ผมผ่านเห็นบ่อย
คุณรู้แล้วเข้าแล้วปลาไหลญี่ปุ่นรู้เปล่า
ๆ
3,000
เท่าไหร่พี่
น่าจะมือละ 2,000 เยนกว่านะ ไม่พอ
ได้จานเดียวแบ่งคนละครึ่งเหรอ
ปลาไหลญี่ปุ่นก็น่าจะจานละประมาณ 2,000 กว่า
อ๋อให้นี่3,000
อันนี้ 3,000 ก็กินจานเดียวสองคนผู้ชาย
ต้องขอถ้วยแบ่ง
แค่ มันไม่เท่ ยังไงดีให้กินปลาไหลใช่ป่ะ
อะไรดี กินอย่างอื่นได้
อ๊บ
อะไรดี โอ้โหมันเรียวกระดิกแล้ว
โอ้ย ไอเดียดีมาก
เอาไปซื้อหวยต่อเหรอพี่
ก็ดีนะแต่ว่าใช้ไม่ได้เยอะไป
อ๋อ
ผมว่า กินปลาไหลใช่ไหม
ครับ
ได้เลยผมจะให้ ที่กินปลาไหลเยอะได้เลยในราคานี้
จริงเหรอพี่
ใช่
3,000 เยนเนี่ยนะ
ใช่คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม กินปลาไหลเยอะๆได้เลยไม่ใช่ปลาไหลของเมืองนอกนะปลาไหลของญี่ปุ่นเลยแท้ๆเลย
ร้านไหนครับ
เราอะซื้อที่ จับปลาไหล แล้วก็ไปแม่น้ำ จำได้ไหมเราเคย
ไอเดียดีครับ
ตอนเก่าอะน่าจะไทยโอกายาม่า
อ๋อ
เราเคยจับปลาไหลได้อะที่ทะเลอะ
ยกยอนั้น
ยกยอ ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อพี่จะเอาไปซื้ออุปกรณ์จับปลาไหล
ซื้ออุปกรณ์แล้วก็เราจับปลาไหลเยอะๆดีกว่าจะได้เราไม่ต้องแบ่งตัวเล็กๆตัวใหญ่แบบนี้
อ่าแพงไหมพี่ที่จับปลาไหล
ไม่แพงไม่แพงง่ายมากแล้วก็ เหยื่อก็อยู่ที่บ้านผมอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ไส้เดือน
อ่า
เต็มเลย
โอ้โหเข้าล็อกเลยทำคอนเทนต์ต่อเลย
เอาไป เอาไป เอาไปจริงๆ1,500ก็พอนะลงทุนอะ
งั้นนี่1,500ซื้อหวยต่อ
ยังไงดี <laughs> โอ้นักลงทุน <laughs> นักลงทุนซื้อโคตาอยู่นี่เอง
นักลงทุน แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
<laughs> ซื้อแบบสัก1,500ก็ได้นะ ไม่ใช่
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
1,500เลยนะ
โอ้โห
เอาเลยนะ
ครับ
คือเนี่ยโอเคเมื่อกี้เอาสองปางของคืนนะอันนี้ของคืน สำหรับลงทุนที่ซื้อที่อุปกรณ์จับปลาไหล แล้วก็คราวนี้นะพอดีวันนี้มีขายลอตเตอรี่แบบ100 เยน
อ๋อครับ
15 ใบ
โอ้ 15 ใบ
อันนี้ 15 ใบ อันนี้คือ10เล่น10ต่อกันนะเบอร์ต่อกันอันนี้
อ๋อเรียงกัน
10อันนี้คือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าบาระบาระคือ random เบอร์ random
อ๋อแรนดอมครับครับ
ลาวานี้เล็กรองอันนั้นมันจัมโบ้ใหญ่ไงอันนี้มันเล็ก
ครับ
เล็กแต่ก็
ได้เท่าไหร่ครับขั้นต่ำ
ไอ้ตัวนี้
อ๋อ15 ล้าน
15 ล้านเยน ก็คือประมาณ4 ล้านบาท
โอ้ยโอเคเลยเท่าเมืองไทย
เหมือนจะได้
<laughs> เหมือนจะได้
เลย โอ้ย
พี่ คนเราต้องมีความหวังครับ
เมื่อกี้ตลกมาก
อย่างน้อยได้3,000
แต่คุณผู้ชมขออธิบายก่อนผมว่าหวยญี่ปุ่นนะครับอันนี้ระบบนะก็คือเขาขายหลายอย่างหลายแบบนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คนที่ขายนะได้กำไรแหละอันนี้รู้ใช่ไหมคุณผู้ชมไม่ใช่เราได้อย่างเดียวส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ขายนั่นแหละได้หมดเลย
ได้กำไรอยู่แล้ว
เยอะอยู่แล้วแล้วกำไรอันนี้นะ เทศบาลเนี่ยแหละเขาก็จะเอามาใช้สำหรับ พัฒนาเมืองของเราอย่างเช่น เขาทำท่อระบายน้ำที่ดีขึ้นหรือว่าถนนเนี่ย ที่อุบัติเหตุเยอะก็จะเปลี่ยนเป็นถนนที่ใหม่ๆที่ระบบดีขึ้นอะไรเนี่ยเขาก็จะลงทุนให้หมู่บ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ช่วยหมู่บ้านอยู่
อ๋อช่วยพัฒนาหมู่บ้านอยู่
จริงๆ
โหรู้สึกดีเลย
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าผมแนะนำว่าหวยดีนะหวยญี่ปุ่นเนี่ยระบบแบบนี้ก็เลยยังไงเราซื้อแล้วก็ เมืองนี้ได้กำไร ผมคิดอย่างนั้นคนสโกได้ตอนนี้นะครับซ้ำเมืองญี่ปุ่นแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ
สุดยอด
้
พี่
ซื้
1,500ทำไมได้เยอะจังครับ
อประมาณ7,000
โอ้โหมีกล่องใส่อุปกรณ์ด้วย
ก็1,500ของคืนแล้วกันนะก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ที่จะใช้นะ
พอ1,500คือเหยื่อไม่รวมกล่องอะไรพวกนี้
เยอะ ใช่ใช่ใช่พวกนี้นะแล้วก็ใช้ N
อ๋อ
ปลาไหล โอ้ตื่นเต้น <laughs> ใช้ N ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็
พี่ตื่นเต้นกว่าถูกหวยอีกนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไปครับ
นี่แหละลงทุน1,500ของคืนแล้วก็ผมก็ลงทุนเพิ่ม
อืม
รู้ยังไง จะเท่าไหร่
การลงทุนมีความเสี่ยง
เสียนิดนึงอ่ะ โอเค อุ้ย เริ่มเลย อุ้ยอุ้ยบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ใส่ดูอุ้ย อุ้ย น่ากลัวจริงๆเอ๊ะ すごいなบ้านเราเนี่ย
เวลาไปซื้อเท่าไหร่นะพี่
60เยนถึง100เยนอ่ะ เอ็ม โอ้ย ไส้เดือนเยอะนะปลูกผักก็แป๊บเดียวขึ้นนะ
จับตรงไหนก็มี
จับตรงไหนก็เจอเลย
ทำอะไรอยู่พี่
กำลังทำ trap สำหรับภาษาไทยว่า
กับดักจับอะไรอะพี่
กระดับจับปลาไหลครับ <laughs> กำลังทำวิธีการ
อารมณ์ปักเบ็ดอะนะ
ใช่ปักเบ็ดอะฮะมันไม่ใช่อันนี้สไตล์ที่ไม่ใช่ตกปลานะ นี่คือสำหรับจับ <laughs> จับปลาไหลอะครับ ทำ trap ไว้ ฮะ ก็ ฝึกนะใช่แบบนี้ อันนี้ผมก็ทำที่บ้านนะครับ เวลาฮิคารุกับชุนนอนนะครับผมทำอันนี้ <laughs> คือสำคัญนะปลาไหลอ่ะ เขาชอบหมุนตัว แล้วก็ ตัดซ้าย ง่ายมาก ต้องตัดนะก็เลย ต้องใช้อันนี้นะ มาหมุนได้ โอเค โอ้ย
เป็นไงพี่
คุณผู้ชมสวยมากเลยนะแถวบ้านผมน่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ ผมขอบอกหน่อยครับเรากำลังจะปลาไหลแต่ว่า พื้นที่นะทุกที่มีกฎนะครับต้องทำตามที่กฎของพื้นบ้านนะ ครับอันนี้คือสไตล์อาจจะชาวบ้านนะ คุณก็ อาจจะไม่มีโอกาสจับหรอก <laughs> ดูแล้วกัน บริเวณไหนดี ตัวนี้แหละ ชุก ไปกับสวยมาก มาดู พรุ่งนี้6 โมงเช้า เพราะว่าพระไหลชอบ เที่ยวกลางคืนนะ โอเคป่ะ นอนได้ไหมนะวันนี้
สวัสดีครับตี 5:30
อ๋อโอไฮโอ
นอนหลับไหมพี่
5:30ฮะ
นอนหลับไหม
คือ ผมไม่ได้นอนเลย
ตื่นเต้นเลยครับ
ตอนแรกคิดว่าอย่างนั้น ไม่ใช่อะฮิการุ ผมน้องกับฮิการุใช่ไหมแล้วฮิการุบอกว่าเดี๋ยวผีจะมา ผีจะมาของเขา จนถึง ผมเพิ่งนอนมันที่4กว่ามั้ง แล้วตัวนี้กี่โมงนะที่ 5:30
ตี 5:30
นั่นแหละ ตอนเช้าสดชื่นมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นครับ สดชื่นมากเลย
พี่ ไปจ่ายตลาดนะครับ
เตรียมใจหรือยัง ไม่ใช่ไปตลาดนะ กำลังจะได้ปลาไหลญี่ปุ่นเลย เตรียมใจแล้วนะครับ
ผมว่าอย่าคุยเยอะดีกว่า
<laughs> คุณผู้ชม เตรียมใจเอาพูดไม่ได้หรอ คุณผู้ชมนะ เตรียมใจหรือยัง โอเค ไปเก็บท่าน โอ้ย
ตึงไหมครับตึงไหม
เฮ้ย กิน ใช่ไหม
ไม่รู้อะไรกิน
ไม่มีอะไรกินแต่ก็กินไปแล้ว ใจ
อดไปหนึ่ง
หนึ่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ดูไหม
โอ้พี่ จริงๆผมวางไว้ข้างล่างนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้
เยอะไม่มีแล้ว เนี่ยก็กินไปแล้ว ไม่รู้นะปลาไหลหรือ ปลาหรืออะไร
ปลาซาบะ
ซาบะไม่มี อาจจะตกแก่ไม่มี เอ๊ะ เนี่ยคุณผู้ชมครับ เมื่อวานทำทรัพไว้10ที่9ที่ไม่มี จับไม่ได้ครับแต่ก็หนึ่งที่นะครับ เซตดีๆนะแต่ก็หายไปเลยทั้งหมดเลยหายไปทั้งหมดนะครับ คือวันนี้ จับอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ลงทุนไป จากถูกหวยอะเนาะ แต่อันนี้ผมคิดว่าดีกว่าถูกหวยนะเพราะว่า หวยซื้อแล้วไม่ได้เราก็ต้องทิ้งใช่ไหมแต่อันเนี้ย ยังใช้ได้ต่อ นะครับ โปรเจกต์นี้ continue ครับ ก็คือผมว่าจนกว่าจับได้นั่นแหละ ไม่เลิกดีกว่า จับปลาให้ได้ ติดตามต่อไปคุณผู้ชม โชคดีนะ enjoy ช่วงนี้นะคะสวัสดีครับรักษาสุขภาพครับสวัสดีครับ บรรยากาศดีนะ โอเค ทำไมหน้าตา เละขนาดนี้これ何これ何これ
カット。
どうしたのそれ。カットじゃないよ。どうしたのそれ顔。ทำไมหน้าแดงอย่างเงี้ย
あわわわ。
あわじゃないよ。ないねその顔。
そんな感じない。
なあ。そんな関係ないじゃないよ。光れ。
こしこし。
光れ。バイバーイ。
こし。